เงี้ยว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  สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง MeowCaring ค่ะ วันนี้นะคะเบลก็จะพาไปชมพิพิธภัณฑ์สามมิติที่เบลได้ไปเที่ยวมาค่ะ ภายในบรรยากาศข้างนอกนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ภายในพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็จะเป็นภาพสามมิติที่มีโพสท่าข้างๆ ให้เราได้ถ่ายรูปนะคะ ซึ่งการเข้ามาในพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็จะห้ามใส่รองเท้าเข้ามาค่ะ ต้องถอดรองเท้าไว้ข้างนอก แล้วก็เดินเข้ามาด้วยเท้าเปล่านะคะ สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นนะคะ ก็เพราะว่าพื้นในพิพิธภัณฑ์นะคะ ค่อนข้างที่จะลื่นค่ะ ถ้าใส่รองเท้าเข้ามาก็อาจจะลื่นได้ค่ะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ ก็ตั้งอยู่ใจกลางย่านเมืองเก่าของภูเก็ตเลยค่ะ ซึ่งภาพทั้งหมดในพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็จะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เสมือนภาพลวงตาค่ะ ใจความสำคัญหลักของภาพทั้งหมดในพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็เป็นการสื่อเพื่อให้คนเนี่ยได้มีการสัมผัส แล้วก็ได้มีส่วนร่วมในภาพต่างๆนะคะ เบลบอกเลยว่าใครที่แค่เข้ามาเยี่ยมชมเฉยๆ แต่ไม่ถ่ายรูปถือว่าพลาดมากๆเลยค่ะ เพราะว่าภาพในพิพิธภัณฑ์นะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะมาก แล้วก็ภาพแต่ละภาพนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ถ่ายออกมาได้แนบเนียนแล้วก็สวยงามมากๆค่ะ สาเหตุที่เป็นแบบนั้นนะคะ ก็เพราะว่าภาพแต่ละภาพในพิพิธภัณฑ์นะคะ เป็นการใช้เทคนิคสีแบบที่ถ่ายออกมาด้วยกล้องเนี่ยจะเป็นสีที่ลักษณะลวงตาแนบเนียนแล้วก็กลมกลืนมากๆค่ะ ส่วนตัวเบลรู้สึกชอบมากๆนะคะ แล้วก็ภาพเนี่ยก็จะมีหลากหลายประเภทเลยค่ะ บางภาพเนี่ยก็จะเป็นภาพแนวตลก เป็นภาพแนวขำขัน เป็นภาพแนวน่ารัก เป็นภาพแนวสวย แล้วก็เป็นภาพแนวที่โก๊ะโก๊ะค่ะ มาที่นี่ต้องถ่ายรูปจริงๆค่ะ ขอบอกเลย ต่อมานะคะเบลก็จะเดินทางไปที่บ้านพักพูลวิลล่าที่ได้จองไว้นะคะ ด้านหน้าของทางที่พักนะคะ ตอนรอเช็คอินเนี่ยก็สวยงามมากๆเลยค่ะ และระหว่างที่รอเช็คอินนะคะ พนักงานก็ได้นำน้ำดอกอัญชันมาให้ดื่มในระหว่างรอไปที่พักด้วยค่ะ ที่สำคัญเลยคือตอนไปที่พักนะคะ ก็จะต้องนั่งรถกอล์ฟไปค่ะ เพราะว่าระยะทางทางไปเนี่ยค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะคะ ถึงแล้วอันนี้นะคะก็เป็นด้านหน้าของทางบ้านพักพูลวิลล่าค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แล้วเราจะพาไปชมบ้านพักพูลวิลล่าที่เบลได้มาพักในทริปภูเก็ตนะคะ สวยงามอลังการงานสร้างมาก แล้วก็เบลรู้สึกชอบแล้วก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ ที่พักพูลวิลล่าแห่งนี้นะคะ ก็อยู่แถวไม้ขาวนะคะ หลังจากพาชมบรรยากาศรอบๆแล้วนะคะ เบลจะพาไปชมส่องของข้างในบ้านพักพูลวิลล่ากันค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกุญแจคีย์การ์ดนะคะ จะเป็นลักษณะ wristband ค่ะ สวมไว้ที่ข้อมือเลย ใช้แทนคีย์การ์ดแบบใบนะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนแนวครัวค่ะ ตรงห้อง living room นะคะ ภายในข้างบนนะคะ ก็จะมีการตกแต่งแบบที่สวยงามมากๆ แล้วก็เบลชอบมากๆเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนตู้เย็นค่ะ แล้วเราก็จะพาเปิดเก๊ะดูนะคะว่าบ้านพักพูลวิลล่ามีอะไรให้เราน่าใช้บ้าง แล้วก็ของเนี่ยเยอะมากพอหรือเปล่า สมกับเป็นบ้านไหม นี่นี่นี่เบลประทับใจโซนนี้มาก คือมันเป็นโซนที่เรากินได้ทุกอย่างเลยนะคะ หลังจากที่เบลส่องมาสักพักนะคะ เบลก็รู้สึกว้าวกับของบางชิ้นค่ะ อย่างเช่นไมโครเวฟ แล้วก็พีคสุดคือเครื่องซักผ้า คือแบบเธอ เครื่องซักผ้าผงซักฟอก แล้วก็เครื่องอบนะคะ คือพร้อมจริงๆเลยค่ะ พร้อมที่จะอยู่จริงๆ <laughs> ส่วนโซนถัดมานะคะ ก็จะเป็นโซนแบบครัวค่ะ ที่ไว้สำหรับเผื่อเราทำอาหารนะคะ แล้วก็นี่ขนมเราเองค่ะ เราซื้อมาเองนะคะ ต่อมานะคะเบลก็จะพาไปชมโซนห้อง living room ค่ะ ห้อง living room ก็เรียกได้ว่าสวยงามอลังการงานสร้างเหมือนกันค่ะ อันนี้จะถ่ายตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็ขออภัยสำหรับอาจจะมีของวางไว้ด้วยค่ะ โซนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่นั่งสำหรับสูบบุหรี่ค่ะ แต่เราไม่สูบนะคะ ก็ตั้งไว้สวยๆค่ะ ต่อมานะคะเบลก็จะพาไปชมห้องนอนกันค่ะ ห้องนอนสวยแค่ไหนไปดู เข้ามานะคะก็ถึงกับโอ้โหค่ะ เพราะว่าสวยมากๆค่ะ เป็นแนวมินิมอลนะคะ แบบเรียบๆแต่ว่าชอบมากๆค่ะ เอาจริงๆ เข้ามาส่องของแต่ละอย่างแล้วก็ห้องนะคะ ยังไม่มีส่วนไหนที่ไม่ชอบจริงๆค่ะ <laughs> ห้องนอนนะคะ ถ้าเปิดม่านไปก็จะสามารถเห็นวิวในสระน้ำได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสระน้ำตอนกลางคืนนะคะ มีเปิดไฟไว้เล็กน้อยค่ะ แล้วก็ฝ้าขึ้นเพราะว่าเปิดแอร์ ต่อมานะคะ เราก็จะพาไปชมโซนห้องน้ำค่ะ ขอบอกเลยว่าห้องน้ำที่นี่คือกว้างกว่าห้องนอนฉันอีกอะ <laughs> ในห้องน้ำนะคะก็จะมีโซนอ่างอาบน้ำให้เรา แล้วก็โซนแบบอาบแบบยืนนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นโซนโถส้วมค่ะ ชอบความคิ้วๆของการพับผ้าเช็ดหน้ามากเลยค่ะ แล้วก็เราจะมาส่องของข้างในกันนะคะ ว่าเขามีของอะไรให้เราใช้บ้าง ถือว่าของอำนวยความสะดวกค่อนข้างดีแล้วก็เยอะเลยค่ะ แล้วก็ชอบมากๆเลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะมาส่องของระหว่างตรงกลางห้องค่ะ กล่องปฐมพยาบาลมีหมอนสำรอง แล้วก็มีชุดคลุมอาบน้ำให้เรานะคะ 2 ชุด มีรองเท้าแตะสีแดงคิ้วๆให้เราใส่ด้วยนะคะ มีตู้เซฟไว้ให้สำหรับใส่ของมีค่า แล้วก็มีเตารีด มีโต๊ะรีดผ้านะคะ แต่ว่าเบลเอามาวางเครื่องสำอางค่ะ <laughs> แล้วก็มีไดร์เป่าผมด้วยนะคะ กิ้งขอพักไว้เท่านี้ค่ะ ทริปต่อไปไปเที่ยวไหนบ้างติดตามต่อนะคะ